สวัสดีครับน้องๆหนูๆก็กลับมาเจอกับคุณลุงอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในซีรีส์ Obby นะแต่ว่าเราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Escape MIlitary Training Obby วันนี้คุณลุงจะต้องรับบทเป็นนะครับทหารเอาเป็นว่าเราเป็นรอดอดีกว่า รับบทเป็น <laughs> กดเข้าเกมมามันมีชุดทหารให้เลยอ่ะดูดิ รอดอเด็กไทยหัวเกรียนอันนี้เด็กไทยหัวล้าน รับบทเป็นรอดอ1วันนะเด้โอ้ยอยู่ในป่าเลยนี่จ่าด้วย สวัสดีครับวันนี้เราต้องทำการผ่านด่านทดสอบของรอดอไทยว่าต้องมีอะไรบ้าง ใครเคยเรียนรอดอมาก็สามารถแนะนำกันได้นะเฮ้ย ฐานแรกรู้สึกจะเป็นกระโดดข้ามน้ำนะ ไปเรื่อยๆข้างล่างอ่ะน้ำมีพิษนะเด็น้ำโคลนน้ำเน่าอะไรแบบนี้ เอ้ยเฮ้ย ฐานนี้จะเป็นกระโดดข้ามไม้นะซึ่งไม้เนี่ยเคลือบยาพิษไว้ <laughs> โดนและอาจตายได้โอ้โห เกาะทอง โคตรแพงเอาไปทำเพื่ออุ้ย ด่านนี้เหมือนเราจะต้องปีนข้ามนะครับเนี่ยกำแพงไม้เข้าไปเฮ้ยเหมือนจริงมาก นี่มันเข้าค่ายรอดอจริงๆเลยอะเหมือนจัด ไปเราปีนมาสุดท้ายแล้ว up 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 โอ้ยครูฝึกบอกว่าให้เรากระโดดขึ้นไปจัดไปแด้ครูฝึก อย่าซ้อมผมครับครูด่านนี้เหมือนจะต้องทำการเดินทรงตัวบนที่แคบ หากล่วงลงไปแล้วก็ ตาย โอ้โหเกิดไกล เกิดไกลจัดมาแล้วเฮ้ย ด่านนี้ ด่านนี้เหมือนจะต้องทำการนั่งเรือหรอไปแล้วดิ เอ้าเรือนั้นไม่ได้เรือนั้นมันต้องใช้ Robux โธ่ถามจริงอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย ถ้าเราไม่มีเรือเราก็ต้องว่ายน้ำไปเหรอบ้ามะเนี่ย โอ้เรือมันใช้ Robux ด่านนี้เราต้องว่ายน้ำไปดิเนี่ยดู <laughs> นกเขาเราก็ว่ายน้ำด้วย <laughs> จ่ารั่ว มาแล้วจะถึงแล้วฟรีสไตล์50 เมตร complete อุ้ยเราต้องหาทางขึ้นไปข้างบนหอคอยให้ได้นะถึงแล้วสูง โอ้โหเราต้องกระโดด ผ่านไปตรงนี้ข้างล่างเป็นน้ำโคลนมีพิษไปครับโอ้โห ด่านนี้เราจะต้องเดินบนท่อน กำลังจะบอกว่า ไอ้ท่อนเล็กๆนี่มีพิษโหเอ้ยโดนเหรอ โอ้ เอาดีๆไปแล้ว checkpoint โอ้โหด่านนี้เราต้องทำการโหนสะพานเชือกที่มี ยางรถยนต์ ด่านโหนยางมิชลินไปแล้วเทคเดียวผ่านเทพจัด โอเค แล้วก็โดดลงไปเลยโอ้โหแล้วให้โดดลงอย่างนี้เนี่ยนะ ขาพลิกอุ้ยด่านนี้เราต้องทำการเก็บกู้ระเบิด ก็บ้าแล้ว โอ้เอฟเฟกต์การตายไม่มีอะไรเลยเดินแล้วก็เกิดใหม่เหรอเฮ้ยรอด้วยครับรออยู่ รอดอหญิง เอ้ยตอนเรียนรอดอก็มีผู้หญิงมาเรียนบ้างถึงแม้จะไม่เยอะ Keep going ไอ้จ่าบอกให้เราเดินต่อไป โหเราต้องทำการโดดเหยียบบนซากรถที่มันพังๆแล้ว ข้างล่างก็เป็นน้ำโคลนเน่าไปแล้ว รีบไปเราเดินข้ามสะพานไม้เล็กๆโอ้ยด่านนี้ เหยียบบนอะไรนะกระป๋องพิงเกิลเหรอหรือว่าท่อนไม้ไผ่ไปแล้วดิไม่เอาแล้วคุณลุงอยากจบหลักสูตรแล้วไป เอ้ย climb up the rope เฮ้ยด่านนี้เราต้องไต่เชือกขึ้นไปอะเด้ดึบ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 โอ้ยง่ายเกินโหแค่ไต่เชือกโอ้ยตอนนี้เราต้องกระโดดบนเรียกว่าไม้ต่างระดับขึ้นไปเรื่อยๆเฮ้ยโอ้โห มันลั่นขามันรั่นนะดิเฮ้ยด่านนี้เหยียบกระป๋องพิงเกิลเหมือนกันแต่ว่า มันมีไม้คอยกวาดเราตกน้ำด้วยดิเอ้ยมาเราโดดเร็วจัด ไม่ตกง่ายๆหรอก ไปแล้วไป อุ้ยด่านนี้เราต้องเหยียบบนยางมิอุ้ย โอ้ตกไปดิ เหยียบบนยางมิชลินคุง แล้วก็โดดไปเรื่อยๆอ้าวเฮ้ยมันโดนเหรอวะ โดดขวาขวาผ่านตลอด ขวาผ่านตลอดขวาผ่านตลอดเอ๊ะด่านนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไลด์มันเล่น มันเล่น กิ๊ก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 นี่ดูทำการหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเอ้ย easy จัด อ้าว มันโดนเหรอ เมื่อกี้โดนอะไรเอาดีๆนี่โชว์เทพคุณลุงโชว์เหนือจัดโชว์เหนือ ไปแล้วอึบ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  ออกมาแล้วเนี่ยเฮ้ย ด่านนี้เราต้องเหยียบเต็นท์ เหยียบเต็นท์ เพื่อไม่ให้โดนน้ำเน่าอยู่ที่อยู่ข้างล่างเหรอ โอเคโอ้ยคิดได้ โอ้โหด่านนี้มีสะพานผุผุพังๆเออ นึกว่าเหยียบขอบสะพานไปได้เลยดิ ไปแล้วเว้ย นักศึกษา เราต้องโดดด้วยความมั่นคงลองดูดีๆเพราะว่าไม้แต่ละอันมันไม่เท่ากัน ตามรุ่นพี่มาไอ้หนู โชว์การโดดแบบไม่ตกให้ดู Easy จัดเลย Hurry โอ้ยจ่าบอกให้เราเร่งเข้าเอ้ยด่านนี้ต้องโดดผ่าน ท่อนไม้ที่ข้างล่าง <laughs> เป็นน้ำเขียวแฟนต้า โอ้ย easy จัด easy จัด ผ่านเว้ยเราน่าจะได้ที่หนึ่งของรุ่นน่ะเรียกว่าเฮ้ยเอ้ยอ๋อ โดดผ่านตรงนี้ เราต้องโดดนิดนึงนะดึบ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  เอ้า โอ้โหปลายทางมันเป็นน้ำเน่าจะรั่วเอ้า มันโดนอะไรวะ ต้องโดดก่อนขึ้นเหรอเฮ้ยมีรถถังด้วยวะ <laughs> รถถังเขียวน่ารักจัดหืบโดดแล้วเนี่ยเอ้ย checkpoint โอ้โหด่านนี้ผสมผสานอ้าว <laughs> กูตายได้ไงเนี่ย ระหว่างกิ่งไม้ กับมิชลินคุง โดด ไปแล้วท่อนไม้ยาว8 เมตรโดดไปแล้ว easy จัดดื่มเอ๊ะควายอะไรอะ quick get the base แปลทีกูแปลไม่ออก เฮ้ย ด่านนี้มีไม้หมุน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 หลุนหลุน เอ้าตก เมื่อกี้มันก่อได้แล้วมันตกได้ไงวะ โอ้โหต้องโดดขึ้นฐานนี้ทุกครั้งเลยปะวะ ไม่ได้บอกเลยนะว่าแม่งมันมีพิษ ไป ไป โดดไอ้ปั่นปีไม่ได้ get down the hole เฮ้ยลงหลุมไปวะ ดีให้ขึ้น เอ้า what the fuck เมื่อกี้กูโดนอะไรตายโอ้โห บนพื้นแม่งมีน้ำไหลลงมา <laughs> โดดผ่านเตียงนอนนะเด ดู มีน้ำเน่าไหลลงมาจากเพดาน โอ้คิดได้ไงวะเนี่ย นี่มันที่นอนของเรา ไปโอ้โหเดี๋ยวบิ๊กเดี๋ยวมันเข้าช่องแอร์ทำเพื่อนี่มันรอดอ <laughs> ไม่ใช่ obby มาแล้วดิ โอ้โหรอดอโดนผ่านเลเซอร์ด้วยมันบ้วไปใหญ่แล้ว นี่มัน obby อะไร <laughs> ไม่ใช่รอดอแล้วเนี่ย โอ้โหนี่มันหลบหนีจากอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยไม่ใช่ละมีเลเซอร์ ไป อึ๊บไปแล้วครับภารกิจหลบหนีจากค่ายทหาร เฮ้ยตรงนี้มีแท่งเลเซอร์หมุนหมุนหลุนหลุนหูยเดินผ่านตลอด คุณลุงเทพจัด เรียกว่าจ่าสิบเอกลุงเลิงดีกว่าแล้วกัน don't jump อ้าว don't jump ก็ให้เดินเฉยๆแต่เดินช้าหน่อยเหรออ๋อถ้า jump ไปก็เจอเลเซอร์ข้างบนแล้วก็ต้องโดนตึกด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 ึกเดินช้าๆไปอย่างเงี้ยเหรอ ออกมาข้างนอกแล้ว You made it out the bed but there is more โอ้โหเราออกมาจากทางนู้นได้แล้วแต่ว่าเหมือนจะมีแต่ต้อง <laughs> รถถังเขียวอ่ะน่ารักจัดรถถังโคตรเล็กรถถังเขียว โอ้ยด่านนี้เราต้องโดดผ่านห่วง ใยโอ้ยโดดผ่าน <laughs> มิชลิน10 ล้อดิ ยางรถ10 ล้อไปครับ ไปแล้วไปไม่รอ Get the chopper เฮ้ย เราต้องโหนเชือกขึ้นบนฮอว่ะ เฮ้ยรอด้วยครับ คุณลุงมาที่ฮอได้แล้วอ่ะแล้วไงต่อวะ เฮ้ยลงไปตายไหมเนี่ยเขาไม่ตายนะเอ้า เฮ้ยตกลงมันให้โดดหรือมันให้เดินลงไปเลยวะกูฮอไปพัดไม่หมุนเลยฮอแม่งนิ่งจัดไปยังไงอ่ะอ๋อมันต้องโดดว่ะ โดดหน่อยละกันให้มันลงจุดตรงนี้ จุดจอดฮอนะ ไปดึบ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 ขึ้นไปเรื่อยๆโอ้ยมีอะไรโดดลงมาเข้า checkpoint อันนี้ให้ทำเอ้า ให้ทำอะไรวะ เฮ้ย เอ้า ชนไอ้นี่ก็ตาย อ๋อห้ามโดนได้ขาวๆเหรอจริงปะเนี่ยให้ปีนผ่านขอบมันคืออะไรเนี่ยมันคือตู้วะเนี่ยหรือประตูบ้านวะ เอ้า ตายได้ไงเนี่ยโดนผ่านประตูบ้านเหรอวะ เฮ้ยเข้า checkpoint ยังวะ เอาแล้วอันนี้ก็คือมีรถ slow ผ่านไปผ่านมานะ โอ้ย easy เกิน ตรงอย่างเดียว โอ้โหไม่มีอะไรเลยโอ้ยังไม่หมดอีกเหรอมันก็ขึ้นลงอ่ะต้องรอมันลงมาก่อนอ่ะดิช้าจัดไปด่านลิฟต์แล้วกันด่านนี้ไป ดึบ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 เฮ้ยขออนุญาตเล่นแบบเฉียงๆดีกว่าง่ายกว่าหน้าแนบหน้าแนบเอ้ยชิดกำแพง ไปแล้ว โอ้โหด่านนี้มีแผ่นไม้ที่มันกำลัง slow motion โดดไปเลย ฮึบ เอ้ยขาหักเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย ด่านนี้มีอันนี้ขึ้นขึ้นลงลงเอ้า เฮ้ยทำไมมันไปไม่ได้วะ อ๋อคือมันห้ามเหยียบปะเนี่ยอ่ะเหยียบอันนี้อ๋อมันห้ามเหยียบไอ้สีส้มก็นึกว่าให้เหยียบสีส้มแล้วก็เดินกระโดดด้วยกระโดดเอาหูโดนเหรอวะ เฮ้ยด่านมันเยอะมากเลยเนี่ยดึบดึบอุ้ยโดนเหรอวะ ใจร้อนนะดิเอ้ยเบรกก่อนล้อก่อนล้อก่อนเอ้ยทีละอันสองอันแล้วกันนะ อึบอึบเออ รอ อึบเอ้ยโอ้โหแม่งติดขอบ จะรั่ว มาแล้วหนังชีวิต ไม่สนแล้ว สติแตก ลุงอยากจะออกจากที่นี่แล้ว ไม่ฝึกแล้วอุ้ยตายเลย <laughs> ไม่มันห้ามโดนว่ะนี่มันห้ามโดนห้ามโดน โอ้ รักจะโดนบีบรอมันหมุนไปก่อนหมุนเร็วๆเซ่เพื่อ จะตายอยู่แล้ว ปั่นประสาทจัดๆโอ้โห รอนานจัดเลยเดี๋ยวนี้ไอ้หมุนหมุนเนี่ย สโลจัดเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอุ้ยอุ้ยโอ้โห ไปตรงกลางแอบได้ตรงกลางแอบได้ไปแล้วหยุดเอ้ยอันขวามันจะมาโดนอยู่แล้วเมื่อกี้เกือบเอ้าอะไรมันต้องโดดขึ้นตลอดเลยเหรอ โอ้ยเพิ่งโดดเหยียบบนขอบตู้ดิ ไปแล้วปีน เฮ้ยโดดลงมาเชือกนี้ให้ได้ โดดขึ้นบันไดไปแล้วครับ หลักสูตรไม่ใช่รอดอแล้วอันเนี้ยมันฝึกหน่วยซีลแล้วล่ะไปโอ้โหไม่หมด อะไรวะเนี่ย โอ้โหดูแล้วอันนี้เหยียบได้ปะโอ้ยไม่ได้ด้วยผมต้องเดินผ่านเอาแต่มันหมุนอยู่มันหมุนอยู่ โอ้โหเฮ้ยต้องไปอย่างนี้วะฮึบ เออ เฮ้ยไม้มา นี่ไปแล้ว easy โอ้โหวัดดวง1 ใน 3ขวา เฮ้ยไม่ใช่แผ่นนี้มันล่วงได้เวลาโอ้ยวิด่านนี้ดูดิมันมีแผ่นไม้ยื่นมาไว้ต้องรีบโดดให้แบบ ให้รีบโดดเร็วๆให้ทัน timing ไม้อะดิ <laughs> กาดจังหวะยังไงวะเฮ้ยตรงนี้ไปได้ก็อีกไปได้อีกไปได้อีก เฮ้ย <laughs> มันล่วงว่ะเฮ้ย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 มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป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 ร้อยแผ่นนี้ยื่นมา ยื่นมาดิเพื่อนไม่ทันแล้ว ออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไปแผ่นนี้แผ่นนี้ยื่นมาออกมาออกมาเพื่อนไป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 แผ่นนี้ก่อนโดดไปแล้ว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันสวบลงไปได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันมีบางอันมันไม่ลงไว้เราต้องจำว่ะ อันนี้ลงอันนี้ไม่ลง อันนี้ไปได้ฮึบ เราต้องจึ๊ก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 เอ้ยอันนี้ไปได้อันนี้ไปได้ หลอหลอกเอ้ย โอ้แล้วกูจะจำได้ไหมเนี่ยแล้วไม่มีใครเล่นเลยกูเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันลงไม่สุดว่ะอ๋อมันลงเป็นตารางมากลุกรู้แล้วอันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้ได้อะ อันนี้ได้ ต้องโดดไขว้ไปไขว้มาเลยจึ๊บจึ๊บ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ ต้องโดดเฉียงเฉียงเอา โอ้โห วิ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 ดีนะลงทันอ่ะอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ไปแล้วโอ้โหอันนี้ยากอันนี้ยากจริงเฮ้ยแผ่นล่วงแผ่นไม้ล่วงโอ้โหก็ว่าอยู่มันไม่ธรรมดาเกิน แย่ แล้วผ่านแล้ว winner โอ้ยถือว่ายากวะเนี่ย โอ้โห นี่ ติดธงติดธง ถือว่าผ่านเรียบร้อยแล้วเย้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  โอเคครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับรอดอเด็กไทยหัวเกรียน part นี้ก็ต้องขอจบไปก่อน บ๊ายบาย